สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง eazycal ติว Calculus มหาลัยนะคะ และสำหรับวันนี้นะลูกสิ่งที่เราจะมาดูกัน เราจะมาดูตัวนี้ค่ะ เรื่องของการหาปริมาตรด้วยวิธี Disc method นะฮะ แต่ก่อนที่น้องจะไปดูว่า เฮ้ย Disc method เป็นยังไงทำยังไงใช่ไหม พี่อยากจะบอกน้องก่อนเลยนะครับ ว่าไอ้วิธี Disc method ตัวนี้อ่าพี่แอบเขียนตัวนี้มาให้ละ วิธี Disc method ตัวนี้นะลูก เป็นวิธีที่ใช้หาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนของกราฟนะฮะ ทีนี้ปริมาตรที่เกิดจากการหมุนของกราฟเป็นยังไงใช่ไหม พี่อยากให้น้องคิดง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเกิดสมมติน้องมีกราฟเส้นตรงอยู่อันนึงเนี่ยน้องดูบนกระดานนะจ๊ะ น้องมีกราฟเส้นตรงอยู่อันนึงอ่ะสมมติมีกราฟเส้นตรงตัวนี้แล้วกัน y เท่ากับ fx โอเคไหม แล้วเสร็จแล้วพี่เอากราฟเส้นตรงตัวนี้มาหมุนนะฮะ เอามาหมุนรอบแกน x จินตนาการทันเนอะเอามาหมุนรอบแกน x นะฮะ แล้วพอน้องหมุนรอบแกน x ปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรลูก อ่า น้องก็จะเกิดรูปทรงสามมิติขึ้น นึกออกใช่ไหมเนี่ยน้องมีกราฟตัวนี้หมุนรอบแกน x ปั๊บ เกิดอะไรขึ้นลูก เกิดเส้นตรง เกิดรูปทรงสามมิติขึ้นนะฮะ แล้วพอน้องเกิดรูปทรงสามมิติตัวนี้ขึ้นนะครับ น้องอยากจะหาว่าเฮ้ยปริมาตรตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะ วิธีที่น้องใช้น้องก็ใช้วิธีนี้ค่ะลูก ก็คือวิธีที่ชื่อว่า Disc method ทันพี่ไหม แล้วพอน้องจะใช้ Disc method หาปริมาตรนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าพี่ แล้วสรุป Disc method ทำยังไง ง่ายๆเลยค่ะ พอน้องเอาไอ้กราฟมาหมุนแล้วเกิดรูปทรงขึ้น น้องอยากจะหาว่าปริมาตรตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ น้องสามารถหาได้จากอะไรลูก เออ น้องสามารถหาได้จากการซอยปริมาตรตัวนี้ออกเป็นปริมาตรย่อยๆหลายๆอัน นึกออกใช่ไหมเนี่ยออกเป็นแผ่นย่อยๆหลายๆอัน จริงๆมันคล้ายๆกับ slicing method นะฮะ น้องก็ซอยออกเป็นแผ่นย่อยๆหลายๆอันนะครับ แล้วพอน้องซอยเป็นแผ่นย่อยๆหลายๆอันเสร็จปุ๊บ น้องอยากจะหาว่าเฮ้ยปริมาตรทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เอาปริมาตรย่อยๆพวกนั้นมาเป็นไงลูก เอามารวมกัน หรือก็คือเอามา integrate กัน มองออกนะฮะ แล้วพอน้องตั้งหลักนี้ได้ปุ๊บ อ่ะ เอาข้อนี้เลยลูก น้องจะหาว่าเนี่ยปริมาตรของรูปทรงนี้เป็นเท่าไหร่ หาได้ไหม หาได้ใช่ไหมฮะ น้องก็แค่หา e ปริมาตร dv ให้เจอ นึกออกใช่ไหมคะ แล้ว e ปริมาตร dv นะครับ e ปริมาตรของแผ่นเล็กๆที่น้องตัด ตัวนี้น้องหาได้จากอะไรลูก พื้นที่หน้าตัดคูณกับอะไรฮะ คูณกับความสูง มองออกใช่ไหม แล้วพื้นที่หน้าตัดตัวนี้ พื้นที่หน้าตัดตัวนี้ก็คืออะไรลูก ก็คือพื้นที่วงกลมนะครับ พาย r กำลังสองนะฮะ แล้วรัศมีของเราตัวนี้ก็คืออะไรลูก ก็คือค่า y นึกออกใช่ไหมฉันน้องใช้ตัวนี้เป็น พาย y กำลังสอง พื้นที่วงกลม เสร็จแล้วก็คูณกับความสูง ความสูงตัวนี้ก็คืออะไรลูก dx ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องได้ dv เป็นตัวนี้ปุ๊บ น้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วปริมาตรทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เอา dv ตัวนี้มาเป็นไงลูก เอามา integrate ถามพี่ปะจบเลยนะฮะ น้องก็ได้ตัวนี้แหละ เป็นสูตรการหาปริมาตรโดยวิธี Disc method นะฮะฉะนั้นถ้าสมมติน้องดูตรงนี้ดีๆ น้องจะเห็นทันทีว่าวิธี Disc method จะเป็นไงจ๊ะ คล้ายๆกับ slicing method นั่นแหละ ก็คือน้องเฉือนเป็นแผ่นๆนะครับ เพียงแต่ Disc method ตัวเนี้ยมันเป็นวิธีที่ใช้หาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนของกราฟ ทันนี้นะฮะ แล้วพอพี่พูดงี้ปุ๊บ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ <coughs> ลองยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมนะฮะ จะได้เห็นภาพ ได้ค่ะลูก อ่ะน้องลองมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยนะฮะ ลองมาดูตัวอย่างข้อนี้เลยจะได้เห็นภาพนะครับ สมมติ สมมติลูก อ่ะ พี่มีกราฟเส้นตรงแล้วกัน ดูบนกระดานนะ พี่มีกราฟเส้นตรงแล้วกันนะฮะ แล้วกราฟเส้นตรงของพี่ กราฟเส้นตรงของพี่เป็นกราฟนี้ y เท่ากับ x ส่วนสองอ่า y เท่ากับ x ส่วนสองนะฮะฉะนั้นมันวิ่งจากจุดศูนย์ศูนย์นะฮะ เสร็จแล้วพี่บอกว่าจงหาปริมาตรนะครับ ที่เกิดจาก การหมุน นะฮะของกราฟนี้ รอบแกน x อ่ารอบแกน x นะครับ ในช่วงในช่วง x เท่ากับศูนย์ไปจนถึง x เท่ากับสามโอเคป่ะ นั่นก็คือเนี่ยน้องเอากราฟนี้มาหมุนใช่ไหมฮะ พอเอากราฟนี้มาหมุนปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นลูก อ่า เกิดรูปทรงสามมิติขึ้นนะฮะ เกิดรูปทรงสามมิติขึ้น และเสร็จแล้วพี่ถามว่าไอ้ปริมาตรตัวเนี้ยที่เกิดขึ้นจากช่วง x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสามนะคะ ปริมาตรรูปนี้เป็นเท่าไหร่ โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องจะหาว่าปริมาตรรูปนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้ใช่ไหม น้องก็แค่เป็นไงลูก เออ น้องก็แค่ซอยอีรูปใหญ่ๆออกเป็นอะไรจ๊ะ ออกเป็นรูปย่อยๆนะฮะ ออกเป็นรูปย่อยๆ ก็คือออกเป็น ดี วี ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องซอยออกเป็น ดี วี เสร็จปุ๊บ น้องจะหาว่า v เป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงจ๊ะ เออ เอา ดี วี ทั้งหมดมารวมกัน ทันพี่โนะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ น้องลงมือเลยค่ะ หาตัวนี้ก่อนเลยลูก ดี วี นะฮะ ดี วี ปริมาตรของอีก้อนนี้เป็นเท่าไหร่ น้องก็หาได้จากอะไรลูก เออ น้องก็หาได้จากพื้นที่หน้าตัดคูณกับอะไรฮะ ความสูงใช่ไหม แล้วพื้นที่หน้าตัดนี้ก็คืออะไรจ๊ะ ก็คือพื้นที่วงกลมนะครับ พาย r กำลังสองนะจ๊ะ คูณกับความสูง ความสูงตัวนี้ก็คืออะไรฮะ dx ใช่ไหม เสร็จแล้วน้องก็เอาตัวนี้ทั้งหมดมารวมกันนะฮะ แล้วน้องก็รวมกันจาก x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสามอ่ะ น้องก็ใส่เข้ามาตุ้มจบ ทันพี่โนะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ น้องอยากจะหาว่าเฮ้ย แล้วคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องก็เป็นไงจ๊ะ เออ น้องก็แทนรัศมีใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องดูจากรูป น้องเห็นทันทีว่ารัศมีของเรานะฮะ รัศมีของเราก็คืออะไรฮะ ก็คือค่า y นั่นเองใช่ปะรัศมีของเราก็คือความสูง y ของกราฟ ทันพี่ไหม ซึ่งความสูง y ของกราฟก็คืออะไรจ๊ะ x ส่วนสอง ทันพี่ป่ะฉะนั้นน้องได้ทันทีนะลูก เป็นตัวนี้เท่ากับอะไรฮะ เท่ากับอินทิเกรต พาย r นะครับ แล้ว r น้องก็แทนด้วย x ส่วนสอง ใช่ไหมฮะ อย่างที่พี่อธิบายไปเมื่อกี้นี้ รัศมีตัวนี้ก็คือ y y เท่ากับ x ส่วนสอง นะฮะ แล้วตัวนี้ก็ยกกำลังสอง dx แล้วน้องก็อินทิเกรตจำกัดเขตจาก x เท่ากับศูนย์ถึง x เท่ากับสาม ทันนะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ยคำตอบเป็นเท่าไหร่ น้องหาได้ยัง หาได้แล้วนะครับ น้องก็จัดการลงมือ integrate ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ตัวนี้เป็นพายคูณกับอะไรลูก x ส่วนสองกำลังสองนะฮะ x ส่วนสองกำลังสองกำลังสองกระจายเข้ามาได้ น้องก็ได้เป็น x กำลังสองส่วนสี่นะครับ แล้วตัวนี้ก็ dx ใช่ไหมจ๊ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพายส่วนสี่เป็นไงลูก เป็นค่าคงที่น้องก็ดึงออกมานอก integrate นะครับ ถ้าน้องจะได้ตัวนี้เป็นพายส่วนสี่แล้วก็คูณกับอะไรฮะ integrate x กำลังสอง dx นะฮะ แล้ว x ก็วิ่งจากศูนย์ถึงสามนะจ๊ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่า น้องจะหาว่าเฮ้ยคำตอบสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ น้องก็เป็นไงฮะ น้องก็ integrate ตัวนี้ใช่ไหมฮะ แล้ว integrate x กำลังสอง dx น้องก็ได้ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ลูก x กำลังสามส่วนสามใช่ไหมฮะ เลขชี้กำลังบวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็หารด้วยเลขชี้กำลังใหม่ โอเคไหมฮะ เสร็จแล้วตัวนี้น้องก็จำกัดเขตจาก x เท่ากับศูนย์ถึงสามนะจ๊ะ แล้วพอน้องจะหาว่าเฮ้ย แล้วคำตอบตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องก็ใช้ integrate จำกัดเขตใช่ไหมฮะ แทน x ด้วยสาม แทน x ด้วยศูนย์ แล้วก็เป็นไงฮะ จับมาลบกัน นึกออกเนอะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีค่ะ เป็นปริมาตรของเรา เนี่ย เป็นปริมาตรของเรา ตัวนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก พายส่วนสี่นะฮะ แล้วก็คูณกับแทน x ด้วยสามนะฮะ แทน x ด้วยสามน้องก็ได้สามกำลังสามส่วนสามใช่ไหมฮะ แล้วก็ลบกับแทน x ด้วยศูนย์ แทน x ด้วยศูนย์น้องก็ได้อะไรลูกศูนย์กำลังสามส่วนสามโอเคไหมฮะ เสร็จแล้วน้องก็คิดเลขรวดเลยจ้า ตัวนี้เป็นศูนย์นะฮะสามตัดสามทิ้งหนึ่งตัวเหลือสามกำลังสองโอเคไหม ฉะนั้นน้องก็ตอบได้ทันทีค่ะ เป็นตัวนี้ เป็นปริมาตรตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกเก้าส่วนสี่พายนะฮะ จบเนี้ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นคำตอบ ทันพี่โนฉะนั้นสรุปเลยค่ะ สรุปเลยปุ๊บนะครับ วิธี Disc method วิธี Disc method มันก็คือการหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนของกราฟใช่ไหม แล้วพอน้องเอากราฟมาหมุนปุ๊บ มันกลายเป็นรูปทรงรูปทรงหนึ่ง น้องจะหาว่าปริมาตรทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ น้องก็แค่เป็นไงลูก อ่ะ ซอยปริมาตรย่อยๆ แล้วก็จับทั้งหมดมารวมกันนะฮะ คอนเซปต์มันก็มีแค่นี้เอง